ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับวันนี้ครับวันพุธที่ 26 กรกฎาคมนะครับผมก็จะเป็นคิวของฟุตบอลยุโรปนะครับถ้วยใหญ่และถ้วยรองๆลงมาเนี่ยเริ่มจะทำการเตะในรอบ qualify หรือว่ารอบคัดเลือกกันแล้วนะครับวันนี้ครับ4คู่ที่คัดมานะครับเป็น3คู่จากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ qualify นั่นเองครับเที่ยงคืนตรงเตะกัน2คู่นะครับอาริสลิมาซอร์ครับจากไซปรัสเปิดบ้านเจอกับบาเต้โบริซอฟของเบลารุสและเชริฟทิรัสโพครับจากมอลโดวาเจอกับมัคคาบีไฮฟาจากอิสราเอลอีก1คู่ตี 1:45 นาทีครับลูโดโกเรตจากบัลแกเรียครับเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิยาลุปยานาจากสโลวาเกียส่วนใหญ่ชื่อก็คุ้นหูคุ้นตาอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการครับในศึกฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกครับตี 1ตรงเฟเนบาเช่ครับจากตุรกีเปิดบ้านเจอกับซิมบรูจากมอลโดวานั่นเองนะครับวันนี้คัดมา4คู่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าทัศนะของคุณและผมเนี่ยจะตรงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยคู่แรกเราไปกันที่ไซปรัสกันดีกว่าครับเที่ยงคืนตรงครับอาริสลีมาซอเปิดบ้านเจอกับบาเต้บอริซอฟจากเบลารุสนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยเส้นทางของรายการนี้นะครับอาริสเนี่ยเป็นทีมวางนะครับผมมาเล่นในรอบนี้นัดแรกครับขณะที่บาเต้บริซอฟครับผ่านมา1ด่านแล้วนะก่อนหน้านั้นนะครับผมพวกเขาเนี่ยสามารถผ่านทางด้านของปาติซานีจากอัลเบเนียมาได้นะครับด้วยผลสกอร์รวม2นัดนะครับชนะไป3-1ครับเกมเยือนเสมอ 1-1 แล้วก็กลับมาชนะในบ้านได้2-0ผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับล่าสุดนี่เล่นในฟุตบอลซูเปอร์คัพนะครับผมของประเทศบ้านเกิดเนี่ยก็เอาชนะโอโมเนียนิโคเซียไปได้2-0นะครับคือตอนนี้เนี่ยลีกของทางฝั่งไซปรัสเนี่ยยังไม่เริ่มเตะนะครับผมกำลังจะเริ่มเตะไอแมตช์นี้ก็อารมณ์เหมือน Community Shield ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับส่วนทางฝั่งบาเต้บริซอฟทีมเยือนครับ5นัดหลังสุดผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับชนะ4เสมอ1นะครับมีนัดหนึ่งนะชนะคู่แข่งไป13-0ครับผมในฟุตบอลเบลารุเชียนคัพนะครับผมรอบ32 ทีมสุดท้ายนะนี่ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเอาขามาหรือเปล่านะโดยตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเบลารุสเนี่ยฟุตบอลลีกพวกเขาเตะไปแล้วเนี่ย10 กว่าเกมแล้วนะครับบาเต้บริซอฟนี่ก็14 นัดมี22 คะแนนรั้งอยู่ที่4ของตารางครับผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าดีมากมายนะปกติเขาเป็นแชมป์ลีกมาโดยตลอดและวันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้ง2ทีมด้วยครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นครับขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกนักเตะทีมชาติไซปรัสนะครับที่เป็นตัวหลักๆอยู่ประมาณ 3-4-5 ตัวประกอบกับนักเตะต่างชาติอีกมากมายหลากหลายสัญชาติครับแต่ก็จะมีพวกที่มาจากแอฟริกาเยอะเหมือนกันครับอย่าง นักเตะไซปรัสที่พอจะมีชื่อหน่อยนะฮะอันนี้คือพอจะมีชื่อนะคือมาติยาสโปยาริชนะครับผมกองกลางวัย 26 ปี อันนี้ก็เล่นกับทีมมา 2 ฤดูกาลแล้วนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับที่ซื้อมาเมื่อฤดูกาลก่อนแล้วก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องครับคือกองกลางทีมชาติแอฟริกาใต้ครับมิคาอิล มายัมเบล่าตัวนี้ก็ถือว่าเล่นใช้ได้นะครับนัดล่าสุดนี่ก็ยิงประตูได้ด้วยในศึกซุปเปอร์คัพขณะที่ทีมเยือนบาเต้บริซอฟครับผมแกนหลักของทีมเนี่ยเป็นนักเตะเบลารุสนะฮะทีมชาติเบลารุสเลยซะส่วนใหญ่เลยนะครับแทบจะหลายคนมากๆอ่ะที่รวมอยู่ในทีมนี้นะครับผมเอาที่แบบตัวหลักๆของเขานะกองหน้าอย่างดิมิทรีอันติเลฟสกี้นะครับนี่กองหน้าทีมชาติเบลารุสนี่เล่นดีครับรวมไปถึงกัปตันทีมครับวัย 22 ปีอย่างบาเลรีโบเชรอฟนะฮะอันนี้ก็ทีมชาติเบลารุสเช่นกันนะครับพอไปดู แกนหลักแล้วเนี่ยมีนักเตะต่างชาติอยู่แค่ 3-4 ตัวเองนะทั้งทีมก็ถือว่าเป็นการใช้นักเตะที่อยู่ในประเทศซะส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นผลจากสงครามด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเขา take side รัสเซียไงนักเตะต่างชาติบางคนก็อาจจะไม่สะดวกใจมาเล่นให้อะไรแบบนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะจำได้ว่าบาเต้บริซอฟนี่เป็นทีมที่มีนักเตะต่างชาติเยอะอยู่เหมือนกันคือถ้าพูดถึงชื่อชั้นแล้วก็ความรู้จักมักจีกับทีมนะครับแน่นอนครับเราก็จะเอียงไปทางทีมเยือนอย่างบาเต้บริซอฟนะฮะถูกต้องไหมครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าทีมที่เปิดบ้านเจอพวกเขาในวันนี้อย่างอาริสเนี่ยเป็นแชมป์ลีกไซปรัสเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับผมซึ่งทีมไซปรัสที่เรารู้จักอย่างโอโมเนียนิโคเซียฮาเปลนิโคเซียอะไรพวกเนี้ยอาริสปราบมาหมดเลยนะครับและจุดแข็งคือเกมในบ้านครับผมพวกเขาเนี่ยสถิติเกมในบ้านเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆครับแพ้ยากเหนียวแน่นจริงๆครับถ้าไม่แข็งแกร่งจริงนี่บอกตรงๆว่ากินยากมากๆส่วนบาเต้บริซอฟเองเนี่ยผมรู้สึกนะอันนี้รู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจคือนักเตะที่อยู่ในทีมของพวกเขาอะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นนักเตะเบลารุสทั้งหมดเลยนะคือการที่ใช้นักเตะในชาติตัวเองเยอะขนาดเนี้ยแล้วเบลารุสไม่ใช่ประเทศที่เก่งเรื่องฟุตบอลสักเท่าไหร่คุณนึกภาพออกไหม ส่วนใหญ่มันต้องแบบมีนักเตะต่างชาติที่แบบฝีมือดีๆหน่อยคอยประคองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แทบจะไม่มีเลยครับ ผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยการบุกมาเยือนอาริสเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายนะครับผมบุกมาเยือนไซปรัสทีมนี้นะที่เก่งในบ้านอยู่แล้วเกมมันมี2เลขครับนัดนี้ผมว่าแพ้ได้นะทางฝั่งบาเต้บริซอฟก็ไม่ได้เสียหายนัดหน้าค่อยไปลุยกันต่ออีกทีหนึ่งแล้วอัตราต่อรองของคู่นี้เปิดมาได้โหดสัตว์รัสเซียมากๆครับผมเจ้าถิ่นต่อ1ลูกท้วนนะครับผมโอ้โหมันทำให้ผมคิดเลยว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมขอตามกระแสแล้วกันนะครับผมอยู่เจ้าบ้านอาริสลิมาโซนะครับผมในราคาต่อ1ลูกแล้วกันนะผมว่าบาเต้วันนี้ไม่น่าจะยันอยู่นะครับคู่ถัดมาเตะพร้อมกันในรายการเดียวกันบ้างครับผมเชริฟทิรัสโพครับจากมอลโดวาเปิดบ้านเจอกับมัคคาบีไฮฟาจากอิสราเอลนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยต้องเล่นในรอบคัดเลือกก่อนนั้นทั้งคู่ครับทั้งฝั่งเจ้าถิ่นเชริฟทิรัสโพครับผมพวกเขาผ่านตัวแทนจากโรมาเนียครับอย่างฟาราวคอนสตันตามาได้นะครับผม2เกมเนี่ยชนะด้วยผลรวมทั้งหมด3-1นะครับเกมเยือนเนี่ยบุกไปแพ้นะฮะ0-1แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านครับผมสามารถเอาชนะได้3-0แต่เป็นการเอาชนะใน ช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับเพราะว่าในเวลาปกติเนี่ยพวกเขาชนะแค่ 1-0 ครับพอต่อเวลาพิเศษก็ยิงได้อีก 2 ลูกนะฮะเอาชนะไปได้3-0ครับส่วนทางฝั่งของมัคคาบีไฮฟาครับพวกเขาผ่านฮัมรันครับตัวแทนจาก ประเทศมอลตามาได้ด้วยสกอร์รวมเละเทะครับ6-1 เกมเยือนเอาชนะไป 4-0 ก่อนในเกมแรกครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านแบบผ่อนคลายเอาชนะไป2-1 ส่วนผลงานของทั้ง2ทีมช่วงหลังครับผม5เกมหลังสุดของเจ้าบ้านเชริฟนะครับพวกเขาชนะ4แล้วก็แพ้1นะครับโดยเกมหลังสุดก็คือการเอาชนะฟลอร์คอนสตันตาเนี่ยแหละเมื่อวันที่19กรกฎาคมนะครับเล่น120นาทีเต็มนะส่วนทางฝั่งมาคาบีไฮฟาครับ5เกมหลังสุดชนะ3แพ้2แต่3เกมหลังนี่ชนะรวดนะครับผมล่าสุดนี่เป็นศึกซุปเปอร์คัพของอิสราเอลนะก่อนเปิดฤดูกาลครับพวกเขาเอาชนะทางด้านของไบต้าเยรูซาเล็มไปได้3-1นะฮะเมื่อวันที่23กรกฎาคมที่ผ่านมาครับนั่นหมายความว่าเชริฟเจ้าบ้านครับนอกจากจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแล้วยังได้เปรียบในเรื่องของระยะเวลาในการพักที่มากกว่าถึง4วันเลยนะครับโดยแกนหลักของทางฝั่งเจ้าถิ่นเชริฟครับโอ้โหเป็นทีมที่หลากหลายทั้งสัญชาติมากๆครับนักเตะจากต่างชาติเพียบเลยครับผมว่าเป็น10ประเทศได้เอาเป็นว่าตัวที่น่าสนใจสักตัว2ตัวแล้วกันที่ผมไปส่องๆมานะก็มีกองหน้าไนจีเรียซึ่งไม่ได้ติดทีมชาติด้วยอย่างราชิดอาคันบีนะครับฤดูกาลก่อนลงไป18นัดยิงไป8ประตูแล้วก็มีประสบการณ์ในการเล่นศึกฟุตบอลยูโรปาลีกด้วยและนอกจากนี้ครับก็มีอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับกองกลางทีมชาติแคเมรูนนะนี่เล่นให้กับแคเมรูนเป็นตัวหลักในชุดล่าสุดปัจจุบันด้วยนะครับอย่างเยโรมเอ็นกอมเอมเบเคลี่นะครับย้ายมาจากเบเวอเรนนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นตัวหลักแหละในฤดูกาลนี้เลยนะครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนมัคคาบีไฮฟาครับผมนักเตะแกนหลักครึ่งหนึ่งครับเป็นนักเตะทีมชาติอิสราเอลทั้งสิ้นนะครับตัวที่น่าสนใจนะฮะก็จะมีดิอาซาบ้าครับกองกลางจอมเก่าวัย30 ปีนะครับผมที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะเพิ่งย้ายมาเล่นให้กับมัคคาบีไฮฟาเมื่อฤดูกาลก่อนครับ16 นัดยิงไป7กับอีก4แอสซิสต์นะครับผมมีประสบการณ์มากมายครับจากหลากหลายสโมสรนะฮะก่อนหน้านั้นก็เล่นอยู่กับชิวัสปอร์อัลนาเซอร์แล้วก็กวางโจวซิตี้ด้วยนอกจากนี้ครับตัวต่างชาติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือกองหน้าทีมชาติเฮติครับอย่างฟันสดี้เปียรอตนะครับผมฤดูกาลก่อนลง35 นัดนี่ยิง9ลูกกับอีก4แอสซิสต์นะฮะเจ้าตัวนี้เคยค้าแข้งมากับแกงกองนะในฝรั่งเศสด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเล่นดีแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมเมื่อฤดูกาลก่อนนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยจะเรียกว่าแชมป์ชนแชมป์ก็ได้นะครับเจ้าถิ่นเชริฟเองก็เป็นแชมป์ลีกมอลโดวาเมื่อฤดูกาลก่อนส่วนทีมเยือนมาคาบีไฮฟาก็เป็นแชมป์ลีกของอิสราเอลเมื่อฤดูกาลก่อนเช่นกันครับที่สำคัญทั้ง2ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งถ้าเกิดมองเรื่องประสบการณ์ในการเล่นเวทียุโรปครับต้องบอกว่าพอๆกันนะผมว่าจำนวนครั้งที่เล่นเนี่ยพอๆกันเลยแต่ว่าทีมที่แบบมีผลงานได้น้ำได้เนื้อมากกว่าเล็กน้อยในช่วงประมาณ10ปีหลังผมก็คงต้องชี้ไปที่ทางฝั่งของเชริฟนะครับอาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้เล่นวือหวาอะไรมากมายแต่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นครับต่างกับมัคคาบีไฮฟาที่ เข้าไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ทีไรเนี่ยเสียประตูเป็นเกาะเป็นกำแทบจะทุกทีครับวันนี้เนี่ยเชอริฟได้เล่นในบ้านก่อนนะครับผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยคงต้องระมัดระวังแล้วก็พยายามกุมความได้เปรียบให้ได้ไปก่อนในเลกแรกนะครับอย่างน้อยที่สุดไม่ควรจะแพ้มาคาบี้ไฮฟาในบ้านตัวเองครับผมอัตราต่อรองเปิดมาค่อนข้างเป็นใจครับผมเสมอทางฝั่งมาคาบี้ไฮฟาถ้าเป็นผมผมขอเชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะประสบการณ์สูสีกันได้เล่นในบ้านด้วยนะครับอากาศก็หนาวหนาวนะที่มอลโดวาขอเชียร์เชอริฟทิรัสโปเจ้าบ้านในราคาเสมอนะครับและอีกหนึ่งคู่ในรายการเดียวกันครับกระโดดไปเตะ 1:45 นาทีลูโดโกเรตจากบัลแกเรียเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิยาลุบยานาจากสโลวาเกียนะครับ หนทางของทั้งสองทีมในรายการนี้ครับผมก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นกันมาคนละ1รอบเหมือนกันนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นลูโดโกเรตครับสามารถผ่านตัวแทนของโคโซโวมาได้นะครับ FC บาลคานีด้วยสกอร์รวม2นัดครับผม4-2ครับเกมแรกบุกไปแพ้มาก่อน 0-2 เกมต่อมากลับมาเล่นในบ้านเอาชนะไปได้4-0นะครับส่วนทางฝั่งของโอลิมปิยาลุบยาน่าครับผม นัดที่แล้วรอบที่แล้วนะครับผมพวกเขาเนี่ยเจอตัวแทนจากลัตเวียครับอย่างวาเมราแล้วก็สามารถผ่านมาได้ครับด้วยผลสกอร์รวม2นัดเนี่ย4-2นะครับชนะเย่าเยือนด้วยสกอร์เดียวกันเลยคือ2-1ส่วนผลงานของทั้งคู่5นัดหลังสุดครับทั้งฝั่งเจ้าถิ่นรูโดโกเรตครับชนะ3แพ้2 2นัดหลังสุดนี่ชนะรวดนะชนะแบบ clean sheet ด้วยนะฮะและที่น่าสนใจครับคือเป็นการชนะได้บ้านตัวเองทั้ง2เกมด้วยครับโอ้โหนี่คือเล่นในบ้านดีมากๆนะทางฝั่งของรูโดโกเรตนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับผมโอลิมปิยาลุบยาน่านะฮะ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ4แล้วก็แพ้1นัดในนัดล่าสุดนะครับก็คือนัดเปิดสนามนะฮะในลีกของสโลเวเนียพวกเขาบุกไปแพ้โคเปอร์มา1-2นะครับซึ่งเอาตรงๆก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นการเก็บตัวหรือเปล่านะฮะผมโดยรูโดโกเรตเจ้าถิ่นเองครับผมนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมนะฮะโอ้โหหลากหลายสัญชาติมากๆเช่นกันครับแต่มีหนึ่งตัวที่น่าสนใจซึ่งก็เป็นนักเตะบัลแกเรียของพวกเขาเองครับผมกองกลางตัวหลักของทีมครับโดมินิกยันคอฟนะครับวัย 22 ปีตัวนี้นี่เด็กลูกหม้อของลูโดโกเรตเลยนะครับผมผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายนะครับผมอายุ 17-18 นี่ตอนนั้นก็เล่นในฟุตบอล ยุโรปแล้วนะแล้วก็ผ่านศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกมาแล้วด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าน่าสนใจครับรวมไปถึงอีกหนึ่งนักเตะจากกาหน้าครับอย่างเบอร์นาร์ดเทคเปเต้นะครับผม2นัดหลังสุดยิง4ลูกครับอันนี้คือความน่าสนใจของเขานะเพราะว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มดีเป็นกองหน้าจากกาหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแผงฤทธิ์ได้หรือเปล่าขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนลุบยาน่าครับผมมีตัวที่น่าสนใจนะฮะก็เป็นกองหน้าทีมชาติสโลเวเนียวัย 32 ปีครับอย่างมุสตาฟานูกิชนะครับที่ฤดูกาลนี้ลงไป 25 เกมเนี่ยฮะยิงไป 7 ลูกกับ3แอสซิสต์ถือว่าเป็นตัวประสบการณ์ของทีมเลยนะครับรวมไปถึงปีกจิ๊ดจ๊าดครับผมจากโปรตุเกสอีกหนึ่งตัวแต่ตัวนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะไม่ติดทีมชาตินะฮะติดแค่รุ่น U20 ครับพอโตขึ้นมาก็ไม่ติดนะฮะก็คือรุยเปโดรซิวาซูซ่าวัย 25 ปีตัวนี้นี่ก็ผ่านการเล่นในฟุตบอลยุโรปมาอย่างโชกโชนนะครับผมโดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงเล่นในลีกถึง 27 เกมครับยิงไป 6 ลูกกับ4 แอสซิสต์นะฮะเคยติดทีมชาติชุด U20 ของโปรตุเกสด้วยนะก็ถือว่าเป็นตัวประสบการณ์แล้วก็เป็น กองกลางที่จีจ้าตัวหนึ่งที่น่าสนใจของทีมนะครับเอาตรงๆผมก็ยอมรับนะว่าทีมเยือนเองเนี่ยก็ไม่ใช่ไก่กาอะไรนะผ่านมาได้ถึงรอบนี้นะครับผมก็ถือว่ามีของแหละแต่ว่าเจอลูโดโกเลตครับคือลูโดโกเลตเป็นทีมที่ ผ่านเข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็คือผ่านรอบคัดเลือกเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยบ่อยครั้งมากๆครับมีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลยุโรปมาอย่างโชกโชนนักเตะหลายคนก็มีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยเช่นกันแถมเป็นทีมที่เก่งในบ้านมากๆครับถ้าไม่เชื่อลองย้อนไปดูสถิติในบ้านของพวกเขาได้เลยนะ5เกมหลังสุดชนะรวดนะครับเสียประตูแค่นัดเดียวไอ้4นัดหลังสุดในบ้านที่พวกเขาเก็บคลีนชีทหมดนะฮะแล้วยิงใส่คู่แข่งแบบกระจุยกระจายเลยผมมองว่าวันนี้ครับยังเป็นเกมของลูโดโกเลตครับที่มีความเก่ามากกว่าแล้วก็มีความได้เปรียบมากกว่านะครับอัตราต่อรองต่อแพงนิดนึง1ลูกแต่ผมว่า1ลูกยิงได้นะจะลูกที่2ลูกที่3มาหรือเปล่านี่อันนี้ไม่แน่ใจแต่1ลูกมาแน่ๆนะครับอ่ะคู่นี้ผมขอเชียร์เจ้าถิ่นลูโดโกเลตแล้วกันนะครับราคาต่อ1ลูกครับและคู่สุดท้ายครับผมไปที่รายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับย้ำว่ารอบคัดเลือกนะไม่น่าเชื่อครับจะเห็นเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านเจอกับซิมบรูจากมอลโดวานะฮะทีมใหญ่อย่างเฟเนบาเช่นี่มาเล่นถ้วยนี้ซะแล้วนะครับแต่อันนี้ก็ต้องยอมนะเพราะว่าฤดูกาลก่อนนี่กาลาตาสรายเข้ามาดีนะคว้าแชมป์ลีกไปได้นะเฟเนบาเช่เนี่ยเป็นแค่รองแชมป์นะครับก็เลยได้มาเล่นในรายการนี้แทนขณะที่ซิมบรูครับเข้ามาในฐานะอันดับ3นะครับผมของลีกมอลโดวานะครับผมก็เป็นทีม no name ครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อทีมนี้เหมือนกันปกติได้ยินแต่เชริฟนะมาโดยตลอดซึ่งทางฝั่งเฟเนบาเช่นะครับผมมาเล่นรอบนี้เลยเป็นทีมวางนะครับขณะที่ซิมบรูเนี่ยพวกเขาเล่นมาแล้ว1รอบนะครับเจอกับลาฟิออริต้าตัวแทนจาก ประเทศซานมาริโนครับแล้วก็เอาชนะมาได้แบบสกอร์ฉิวเฉียดนะ2-1นะครับเกมแรกบุกไปเสมอ 1-1 แล้วก็กลับมาเอาชนะในบ้านได้1-0ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับทางฝั่งเฟเนบาเช่ชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับแล้วก็ส่วนทางฝั่งซิมบรูครับ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1นัดนะครับโดยฤดูกาลนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านครับจะไม่มีเอนเนอร์บาเลนเซียกองหน้าตัวหลักของทีมนะฮะทีมชาติเอกวาดอร์นะย้ายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปอยู่กับอินเตอร์นาซิอองนาวในบราซิลเป็นที่เรียบร้อยละฤดูกาลก่อนลง31นัดยิง29ลูกกับอีก5แอสซิสต์นะไม่รู้ปล่อยไปได้ไงผมละงงใจบอร์ดสโมสรจริงๆแต่ยังดีหน่อยนะยังมีมิชิบาโชยี่อยู่นะครับยังจำกันได้หรือเปล่ากองหน้าเบลเยียมรายนี้ฤดูกาลก่อนลงไป19นัดยิงไป12ลูกนะครับก็น่าจะเป็นตัวหลักแทนเอนเนอร์บาเลนเซียไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะขณะที่ทีมเยือนซิมบรูนี่ผมยอมรับตรงๆนะแทบไม่รู้จักสักตัวเอาเป็นว่าไม่รู้จักเลยดีกว่าครับแกนหลักนักเตะส่วนใหญ่เป็นนักเตะมอลโดวาแทบทั้งสิ้นนะครับแต่จะมีนักเตะต่างชาติอยู่ตัวหนึ่งนะฮะผมสัญชาติไนจีเรียชื่อว่าเอมานูเอล อาราริเบ้ตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆฤดูกาลนี้เลยลงไป9นัดในลีกนะฮะตอนนี้ยิงไป4ลูกแล้วนะก็ถือว่ามีผลงานที่ดีและยอดเยี่ยมเลยทีเดียวตัวนี้น่าสนใจครับและน่าจะเป็นแกนหลักของทีมในฤดูกาลนี้ด้วยซึ่งจริงอยู่นะครับว่าเฟเนบาเช่เนี่ยปล่อยนักเตะแกนหลักไปหลายตัวนะนี่ยังไม่รวมถึงเซนเตอร์อย่างซาลายที่ย้ายไปเล่นกับฮอฟเฟนไฮม์อีกตัวนึงด้วยนอกจากเอนเนอร์บาเลนเซียที่ไปอยู่อินเตอร์นาซิอองนาวนะครับแต่ว่า ประสิทธิภาพของเฟเนบาเช่เองเนี่ยก็ยังดูดีกว่าซิมบรูทีมเยือนมากพอสมควรเลยทีเดียว ต้องบอกว่ามากๆด้วย แถมได้เล่นในบ้านตัวเองนะครับนะทีมจากตุรกีนี่ใครบุกมาเยือนก็ต้องเรียกว่านรกของทีมเยือนอยู่แล้วนะทีมใหญ่ๆหลายทีมยังเสร็จนะครับ แต่ว่าอัตราต่อรองครับ อันนี้คือปัญหามันแพงมากเลยครับ คือยิง 3 ลูกนี่ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยซ้ำไปอ่ะ อัตราต่อรอง2ครึ่งควบ3ครับผม อันนี้จากหน้าเว็บปัจจุบันที่ผมดูนะ ผมว่ามันแพงไปนิดนึงครับ คือซิมบรูมาแบบแผนจอดรถบัสขวางถนนแน่นอนอ่ะเฟเนบาเช่เองเนี่ยถ้าจะได้ประตูคือผมมองว่าพวกเขาชนะนะ แต่คงไม่ได้ชนะเละเทะขาดลอยอะไรครับ ชนะ 1 ลูกชนะ 10 ลูกมันมีค่าเท่ากันนะกับการเล่นฟุตบอลในรอบน็อกเอาท์แบบนี้นะครับผมมี 2 เลกให้เล่นซิมบรูคงแบบยันสุดชีวิตอะต่อให้โดน 0-1 พวกเขาก็คงยังไม่เปิดเกมรุกแรกหรอกรอกลับไปสู้ในบ้านน่าจะมีลุ้นมากกว่านะ ผมว่าวันนี้เฟเนบาเช่ชนะ แต่จะชนะไม่เกินแต้มต่อนะครับคู่นี้ผมกั้นใจลองซิมบรูทีมเยือนเลยครับจากมอลโดวาในราคา 3 ลูกแล้วกันครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับในวันนี้นะฮะทั้ง 4 คู่ที่ผมคัดมาให้เดี๋ยวทวนอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันครับ คู่แรกครับอยู่ต่ออาริสลิวมาซอเจ้าบ้านราคา 1 ลูก คู่ที่ 2 ครับอยู่เชริฟติรัสโพเจ้าบ้านราคารองเสมอนะครับ คู่ที่ 3 ครับอยู่ต่อลูโดโกเลตเจ้าบ้านครับผมในราคา 1 ลูก และคู่สุดท้ายครับผมกลั้นใจสุดๆนะฮะขัดความรู้สึกมากแต่ต้องอยู่รองทีมเยือนซิมบรูจากมอลโดวาในราคา 3 ลูกนะครับอย่างไรฝากไปด้วยทั้ง 4 คู่ในวันนี้นะ จริงๆมีตัวชอบอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยคุยกันที่หลังละกันหลังไมค์ละกันนะครับ ฝากไปด้วยสำหรับทรรศนะฟุตบอลวันนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ